กราบขอบพระคุณคุณแม่รัตน์นะครับผมเมตตาย่าสามสิบมาร์ทนะครับผมให้หนุ่มม่อนๆนะครับคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่รัตน์มากๆครับผมขอบคุณครับนี่นะครับผมม่อนๆนะครับ
ห้าครับผม
ขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณไม่รักเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ใครอะ
ถ่ายแล้ว มันกำลังสำนึกผิดนะครับผมเสียงกันแล้วเสียงดังถึงจะให้กินเลยแล้ว
เดี๋ยว
ดังก่อน อ่าดังอีก
ดังกว่านี้ เร็ว ครับผม
อ่าดังกว่านี้ก่อนนึงเอา เออ
อีกที่ นางลง เออไม่กูจะได้อันนั้นอีกบ่ขุดดินอีกบ่ กูไม่ขุด ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
บขอบคุณคุณแม่รัตน์นะครับ
สวัสดีครับหน่อยยิ้มก่อนถอย ยิ้มขึ้นสูงถอยอีกสูงแน่นๆ โอ้ยเท้ามีเชื้อรา เท้าเชื้อรานี่หึ เป็นทำกำแพงบ่ ต้นนี้ล่ะชมพู่นี่ล่ะ ฮะ บ่
เพิ่มเติมได้นะครับคุณแม่ เมตตาได้เด้อคุณแม่ แล้วพักสายตาสิบนาทีนะครับผม
ดีครับผม ติดตามมันมันได้นะครับคุณแม่ครับผม ตามมันมันได้นะครับผม โอ้ยเมตตาหนุ่มสำนึกผิดได้ <laughs> โอ้ยพอดีแบบไม่มี ไม่มีใครโยนหญ้าให้ใช่ไหมมันก็เล่นอย่างนี้เลยครับแม่โอ ไม่มีคนโยนหญ้าให้มันก็เล่นแบบ ว่าโอ้โหขุด หลุมขุดบ่อไปเรื่อยๆครับผม เต้นก่อนเร็ว ดีนะครับผม ฝากมันๆด้วยนะครับผม จะหนีไปไหนฮะ ครับผมคุณแม่ ดูน้ำมันได้ครับผม มีกล้วยเอ้ยมีข้าวโพดกับแตงโมครับผมแล้วก็หญ้าครับผม หันมาหันมาเร็ว ดีครับเนอะเร็ว กำลังมองหาทาโร่ไปไหน <laughs> ทาโร่ไม่ไม่ ไม่เห็นเลยครับบนสูงยิ้มก่อน เร็วยิ้มก่อน อยากกินก็เสียงดังสิลองขอสิขอแบบมีเสียงอ่ะแบบไม่ต้องโยนดินขออ่ะ บนสูงเร็วยิ้มก่อน เสียงดังด้วย ดังกว่านี้ ดีครับก่อน ดังดังดังอีกทีแล้ว ดังแบบคอแห้งๆอ่ะ อีกทีมอน หรือหัวเต้นก่อนเร็วโบกโบกคุณแม่หน่อย ขอข้าวโพดหน่อยครับเต้นหน่อยเร็วโอ้ใส่หัวใส่หัวขอข้าวโพดหน่อย ขอข้าวโพดหน่อยครับบนบนสูงเร็วยิ้มก่อน จ้าขึ้นสูงขาด้วยโยกขา หามาดูมันมันได้นะครับผม ดูมันมันได้นะครับผม ติดตามมันมันได้เด้อเพิ่มเติม ข้าวโพดกับแตงโมครับอ้าว ขออย่างนี้จะได้กินบ่โยนดินอย่างนี้ ดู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  ยิ้มก่อนขึ้นสูงเร็ว โอ้ยไม่ได้กินนี่โยนเลย ยิ้มก่อนขึ้นสูงโอ้ยขอข้าวโพดนะครับผม มันวันนี้ครับ เคยได้กินบ่ปะเลยเลย ยิ้มก่อนเสียงดังด้วย ขอแบบมีเสียงนะเสียงดังเร็ว โอ้ยบังคับหรือเปล่านี่ไม่ได้บังคับเลย อีกครับเนอะเร็ว คุณมันนี่ครับผมคุณแม่ ติดตามมันมันได้นะครับผมนี่ เสียงดัง ดังอีก คุณครับผม ครับหน่อย ขอข้าวโพดหน่อยครับ เดี๋ยว ยังไง ขอข้าวโพดหน่อยเร็ว หัวเต้นหน่อยเต้นหน่อยอ่ะโยกบูกบูกบูกคุณแม่หน่อยบูกบูกบูก โอ้ยเนาะ รางวัลปลอบใจครับ อืมนี่เหรอรางวัลปลอบใจ น้ำปลาสมนึกว่านึง นะ ตรงกันกันเพื่อนเน่า
อ๋อ
เออ ตรงเป็นตอนตรงเป็นตอนเรื่องเน่าลมลมเน่า เปีย เปีย เออเปียเปีย ดีนะครับผม นี่คือรางวัลปลอบใจครับ อยู่กับม่อนๆก่อนครับผม เสียงหน่อยเสียงหน่อยเลยกินหมดก็ออกเสียงเองเด้อ อืม อันนี้นะครับผม มอนมอนเองครับผม โดเรมอนครับเรียกง่ายๆว่ามอนมอนครับผม ดีนะครับ มาดูมอนมอนได้นะครับผมมาถึงมอนมอนแล้วคุณแม่ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนเร็วยิ้มก่อนยิ้มให้คุณแม่ดูหน่อย ยิ้มโอ้ยิ้มยิ้มยิ้มยังโบกเต้นหน่อยอ่ะงั้นเต้นแรงๆหน่อยแรงๆกว่านี้แรงๆเออโบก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  ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้ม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 ยกขายิ้มให้ดูก่อน มันมานี่ครับผม ยิ้มก่อนเร็ว ไหนยิ้มยังไง ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
นะ นะไปแล้วนะเกิด
ดาวนาเกิดไปกันมากัน
ไปอันนี้
ยิ้มก่อนเร็ว
เรื่องจริง
ไหนอยากกินกับเสียงดังๆด้วย
ไปอีกละมอง
ขอบคุณแม่รัตมากครับผม บูมหลับแน่ๆโอ้โห ทำไมรู้จัง
เดี๋ยวเราอะไรแล้วนะ
<laughs> โอ้ยทำไมรู้จัง
ไอ้เพื่อน
ครับเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนครับผม ขอบคุณครับผม เต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็วขอบคุณแม่รัดด้วยเร็วม่อนเร็ว ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ คุณแม่รัดด้วย คุณแม่ครับคุณแม่รัดครับ ยิ้มก่อนเร็วยิ้มก่อน คุณครับเนยเร็ว ยิ้มก่อนเร็วยิ้มก่อน โคตรสามแม่รัดเอ้ย ครับผมเดี๋ยวให้ ครับคุณแม่ ครับคุณแม่ สามถุงครับ โอ้ยมีคนถ่ายคลิปให้ไหมเนาะนี่ คุณครับผม อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวให้กินอ่ะ ครับผมแม่ ขอบคุณนะครับคุณครับนะเร็ว คุณไปร้านหน่อยหัวเต้นเร็ว คุณครับเนอะเร็ว เดี๋ยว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 ใจเย็น เมาเลยมันเมาเลย ของโปรดของโปรด คุณครับหน่อยเร็ว คุณครับเร็วหัวเต้นหน่อยเต้นหน่อย คุณครับขอบคุณมากมากครับผม อ๋อความโดนล็อกเหรอ เดี๋ยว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  ตามมาเร็ว ครับนะเร็ว มาเต้นหน่อยขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับผม โอ้โห บูม ความโดนล็อก ถือนะเมื่อกี้มือมันไปโดน
ตกลงเหรอ
ถือแล้ว
โอเค ไปบล็อกใครไว้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะความมันโดนล็อก มันมือไปโดน ว่าจะกดยกเลิก มือโดนในเนาะโดนนิ้วโป้ในเนาะนี่ อีกคำนะเร็ว มาเต้นก่อนเต้นก่อนเร็ว ตื่นก่อนตื่นตื่นไอ้นุ่ม ฮะ มาเต้นก่อนเร็วเต้นก่อน ไม่ต้อง เร็ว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  เออไหน มาเต้นก่อนเต้นก่อนครับก่อน ไหนหันทางนี้ทางนี้เร็ว
ของใครโดน
นี่มือมือมันไปโดน
แล้ว
นี่ ถูกลองพอ
แล้วมันเราทำยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ไปต่อปะ
ไปต่อวะ
ป้อนมาแล้วปะ
หมดแล้วถ้าคลิปอ่ะ
เอา ป้อนมาแล้วทำไมต้อง
เอา
ถ่ายคลิปทำไม
ขอบคุณแม่รัฐครับผม ป้อนหมดแล้วโอ้ยใครถ่ายคลิป ไม่ต้องถ่ายใช่ปะ ถ่ายด้วยแหละ เออไม่ยากเดียว
เอามันเออ
ฮะ
เออไปหยิบมาถ่ายรูปไปใช่ ป้อนหมดแล้วนะครับผม
นี่ไง
กี่ถุง
นี่มุมนี้มุมนี้ มาบูมลูกออกมา ขอบคุณครับไม่รักครับ